เฮ้ย เร็วเข้าหนีเร็ว มันเดือดแล้ว ไอ้พวกนี้เนี่ยมันกระจอกจริง
คิดว่าจะซ่ากับฉันได้อย่างนั้นเหรอ เอาไป เฮ้ย แว่นแตกเฉย อ้า สมองของฉัน
ๆ กระจอกจังไอ้พวกนี้เนี่ย เฮ้ย แกทำให้ฉันเจ็บนะ
จัดการเลย ใช่แล้วครับลูกพี่ อย่างนั้นแหละ
นี่มันกระจอกจริงๆ มา เจอฉันหน่อย
ว้า
เฮ้ย ง่ายๆ เอ๊ะ นั่นเสียงอะไรอะ
คิดว่าจะมาสู้กับผมได้อย่างนั้นเหรอครับ ฮิฮิ
เฮ้ย งานนี้สนุกแน่ เจ้าสปีกเกอร์แมน